ครับวันนี้จะมาสวดมนต์ของกิจกรรมความเพียรของพระกิ่งไพรีพินาศนะครับผม ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด วันที่ สิบ เดือน เจ็ด นาย Sarawin ลำดับที่ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ บัดนี้วันที่ สิบ เดือน เจ็ด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd บวรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เทอญ หนึ่งกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิ สองบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตคุเนหิธรามโนธานิปารมิหิจทิสติยวชิวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสนังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สามชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตราคาฉันตุเทวตาสธัมมังมุราจัสสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจรุเปคิริสิกขารัตเตจันตริเควิมาเนทิเปรัตเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหะอุทุมหิเขเตภุมาจันตุเทวาชรัทรวิสเมยะขคันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังคดวเมสุนันตุธรรมสนกโลอยัมปทันตาธรรมสนกโลอยัมปทันตาธรรมสนกโลอยัมปทันตาสี่ปุพพภาคณมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามิหกสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจติรัตนะปนามคาถาพุทธังนะเมตนะภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมตนะภูตะสุสีระทิฏฐิอิตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตคุณโยคะสัพพวัตตังอสมิตยัมหิปิตเทวะยถาติทันเถเอกังวินาตทิตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกกตาจิจจิเรนจปตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทัสสะทังวิญญูหิปัตติตชาเนหิวิชญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปาลพนิยังสุจิสันจิสุถุวิทิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวชนะตายะสวิสุตัมปิสมุปปาสตังนะมะสิสุทัปปสาททานังปุญญติกานามาสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขะ สารนังคตานังภูชระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปานิสายถังสมากิเลสัมมาละโสธานะสิจยาจัสสาตุหิอัตถกุสะเลหุปเสวนิยังปเนหิจปิสรนังคัมมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหาละตินทิวังคณเนสุนัมสสามานาปูชิมะจะปิสสตังสุปันสนจิตาตถานุปาริจยาสตารตาจะปุญญนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตชนะตัสสะจะสถาปิสวัติโหตุโยเจทะธรรมวินัยมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโภจังตัสโสปนิสยจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปัสสาทการโร แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหัมมราปกัตโถสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมารสาปาสาวินิโมจยันโตบาเปสิเคมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังศีรสานามามิโลกัสสะนัทัญจะวินยกันจะตันเตยสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตลายาจเวนสาเมนตุธัมโมทโชโยวิยตสะสถุโลทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคานิยานิโกธรรมทาราสาธาลีสตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศีรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตถาหังรันตยสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตลายาจเวนสาเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะโปปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันติโยชโกจะ สวากขาตธรรมังวิจิตังกโรติสังฆังวรันตังศีรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสีลทิฏฐิงตันตยสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตลายาจเวสาเมนตุการนโมการอัตคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวตินิธา นโมมหาสังกัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนโมโอมาตยรัตสะรัตนตยสะสาธุกังนโมโอมกาติตสะตสะวรุตยสปินโมการะปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานโมการานุภาเวนะสวัสติโหตุสัพพทานโมการสะเตชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติ กปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกุสังเคนะสถิงมจมเตหิภิกุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจตุกถาตุหิเทวตายปุยนะ สันนิปติตาโหติปะคอนตังทัศนายะภิกุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกุสังเคนะสถิงมจมเตหิภิกุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจตุกถาตุหิเทวตายปุยนะ สันนิปติตาโหนติปะคอนตังทัศนายะภิกุสังคัญจะยันนุยะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสเกปเจกคาถาปสยมติอัตโขตาเทวตาเสธาปินามะภรวาปุริโสสมิชิตังวาปะหังปสาริยะปสาริตังวาปะหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภคอนตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอารังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตเสอิมังอาราภาสีมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมัคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิสังกติอารังโขอปราเทวตาภควโตเสอิมังคตังภาสีเยตตระภิกขโวสมาทังสุ จิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารทิวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลักขันติปันติตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคตังภาสีเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหะจะมเนชาเตจรันติสุถาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสนิเกอิมังคตังภาสีเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนเตกเมสันติอปยภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยปุยนะ ภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังรัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอารันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสทาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสทาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกานังนามานิกิติคิสามิภิกขเวเทวกานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกานังนามานิตังสุนัตถาสาธุกังนะมสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจัสสิโลกามนุกัสสามิ ยัตตภูมาตสิตาเยสิตาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลินาโลมหังสพิสัมพุโนอุทธามนัสสาสุทธาวิปัสสนามานาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวันเนกาเปรวะตเวตโตอมริยสถาสาวเกสตเนเตเทวกยาภิกันตาเตวิชาถาภิกโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสนะทัสนังอปเกสตมัตถคุงสหสังอสาตตลิงสตังเอเกสาสนังอมนุสนะมัตถสุงอเปนันตมัตถคุงทิสาสภาพุตาอหุเทสพังอภิญญะ ภวะหิตนะจักขุมาตโตอมริยสถาสาวเกสตเนเตเทวกยาอภิกันตาเตวิสันถาภิกโวเยวหังกิจิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหสาวยขาภุมมากาเปรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหโมตายขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง สตาคิลาติสหัสสายขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอิจเตโสราสสหัสสายขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาโกเวปุสานิเวสนังปิญโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมัญจทิสังราชาสัตโสปสาสติ คันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทนามามหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินัญญาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัญญาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตตรัญญาทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตะโถทักขิเนนะวิรุณโกปชิเวนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสา ทันทลามานาอนังสุวเนกาเปรวัตเวตสังมยาวิโนทาสากุวัญญานิกาสธามยากุเรนถุเวแกนถุวิภูจวิพุโตสาจันทโนกามเสโถใจกินุคันถุนิคันถุจัปนโทโอปมัญโยจเตวสุโตจมาตลิ อิตเสโนจักขันธโพนโลราชชัสโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวัติมพลุสิวัฏสาเอเจเยจราชโนคันภาสาราชุพิโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาสาราตาตจาสมรัสสะอาคูปยคาสายติพิยมุนาทัตถาจาคูนาคายสติโน เอรวันโนมหานโคโสปาคาสมิติงวนังเยนะคะราเจสหสารันติทิพาทิชาปคิอิสุตะคูหาสเตวนมัชปตาจิตตาสุปนาอิเตสะนามังอภิยันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมากาสีพุทโธสนาหิวจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสนามะสุพุทธังจิตาวชิหาเทนะสมุทังอสุราสิตาภารโรวาสวัสเตอิทิมันโตยสติโนกาลกัญชามหาวิสมา อสุราธนเวกัสสาเวปติสุติสิจะปหารทุนมุจีสหตจักปริปุตตนังสเพโรจนามกาสนหิตวาปริงสนังละหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันเตภิกขุนังสมติงวนัง อาโปจเทวาปฐวีจเตโชวยุตตาขมุงวรุณาวารุณาเทวาสมุจยสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคุเทวายสติโนทัสเตทัสหากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนัง เวนทูจเทวาสหลีจะอสมาจทุเวยมานัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุยมาคูปุรกิตานาคาตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวาโสเสโถสโกปะคาปุรินโททัสเตทัสถากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยสติโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชลมขีสิกขาลิวะอริกาจโรชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสหัสธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุริยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเตทัสถากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยสติโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูทโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสติโนทัสเตทัสถากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูวิหาสาสหะอุตตะไคหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหารคชามิสกาจายอสสิโนทยังอาคาปจุโนโยทิสาอภิสติ ทัสเตทัสถากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังเขมิยาตุจายามากตกาจะยัสสิโนสัมพิตการามเสถาชุตินามาจะอาสวานิมานะราติโนอาคูถากูปรณิมิตาทัสเตทัสถากายสัพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยสติโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมติงวนังสัตเทเตเทวนิกยาสัพเพนะตะวนิโนนามันเยนะอาคันจุงเยจันเยสริสาสหปวุทชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวังทักเคมูคตารังนาคังจันทวะสิตาจาจัง สพมาพระมโตจะปุตตายที่มโตสหสนังกมโรติโสจะโสปะคาสมติงวนังสหสะพมโลวนัง มหาพมาทิเสติอุปปโนชุติมันโตพิสมายโยยสติโสเทสะอิสระอาคูปัจเจกวัสสติโนเตสัจจะมัจโตอาคาหริโตปริวาริโตเตยสัพเพปิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเก มาลเสนาภิกามิปันสะกันนสะมันทิยังเอถะกันนสะปันนถะลากินะพันธมัทโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิตะโคตินัง อิติตถะมหาสิโนกันทเสนังอเปสิปานินาตละมหาจสังกรวนะเพระวังยถาภุสโกเมโคทายันโตสวิตโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเส ตัญญาสัพพังอภิญญายะอวคิตนะจักขุมาตโตอมริยสถาสาวเกสสเนเตมารุเสนาภิกันตาเตวิชาถาภิกโวเตจะอาตปามะกะลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราหิปะกามงในสันวปิอิชิยงสัพเพวิเจสังคามาพยติตายสัสสิโนมุทันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ สิบเอ็ดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารนังปริตนันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคมุตตมังปฏิรูปเทสะวาโสจะปุเพจะกตปุญญตาอัตสมาปณิธิจะเอตัมมังคมุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุภาษิตายาวาจาเอตัมมังคมุตตมัง มาตาปิตุปุทานังพุทธรสังสังฆโหนากุลาจะกัมมตาเอตัมมังคมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกนันจะสังฆโหนาวัชชานิกัมมนิเอตัมมังคมุตตมังอารติวิริติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปมโนจะธัมเมสุเอตัมมังคมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากรณธรรมสวนังเอตัมมังคมุตตมังขันติจะสวัจจสตาสมยานันจะทัสนังนิกาลนธรรมสากัจฉาเอตัมมังคมุตตมังตโปจะพมจริยันจะอริยสัจจนะทัสนังนิพพานัสเจกิยาจะเอตัมมังคมุตตมัง พุทธสัสโลกธรรมมิหิจิตังยสะนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคมุตตมังเอตาทิสานิกัตวนะสัมพัทธมปราชิตาสัพพะโสถิงขจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังเอนะโนสมังนาทีตถาคเตนะอิทัมปีพุทธิรัตนังปณิตังเอนะสัจเจนะโสถิโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตังยัตถชาสยมุนีสมาหิโตนะติระธัมเมนะสมติกินจิอิทัมปีธัมเมนะรัตนังปณิตังเอนะสัจเจนะโสถิโหนตุ ยังพุทธเศรษโถปริวานยีสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติอิทัมปีธัมเมนะรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสถิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสังปสัทธาจตาริอตานิยุคานิโหนติเตทิกินยาสุขตัสสาสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิ อิทัมปิสังเคตตังปริตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกานิโมโคตมะสาสนังหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิทางสังเคตตังปริตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุ กินังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกเพราะสมิงเตกินพิชาอวิรุหิชันทานิพันติทีรายถายปฏิโปอิทัมปิสังเคตตังปริตังเอเตนะสัจเจนะโสติโหนตุ สิบสามธรรมบทสาสวัคอัตตาเวทิตังเสโยยาจยังอิตราปชาอัตทันตสะโพสสะนิจังยสัญญตะจาริโนเนวะเทวนะคันธโพนะมาโรสหภูมินาชิตังอปชิตังปิยาตถารุปัสสะชตุโน สิบสี่เกสุปุตตสูตรภสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหันตาสมมาสัมพุทเทนะเอสะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปะระยะมาอิติกิริยะมาปิตกสัมปทานินะมาตกเหตุมานยไคเหนะมาอาการปาริวิกตะเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยามาพพะรูปตยะมาสมโนโนคลุยถาตุเมเหตนาวะชนะยถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูคลหิตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินา อหิตยะสุขยะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปชะเฮยถายถาตุมเหอัตนาวะชนะยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตยะสุขยะสังวัตติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมมชะวิหะริยถาติ สิบห้า อุปนยสูตร อุปนิยติชีวตะมัปปมายุงชรูปนิสตะนัสติตานาเอตังพยังมรเนเปคามโนปุญญนิกยตถาสุขาวหานิอุปนิติชีวตะมัปปมายังชรูปนิสตะนัสติตานาเอตังพยังมรเนเปคามโนโลกามิสังปัชเหสติเปโขโยทกายนะสังยโมวายะอุชเจตสาตังตสะเปตสะสุขายะโหติ ยังเชื่อมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคจติธรรมจารีสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินติทุกเขสมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินติทุกเขสมโควิสุทธิยาสเพธัมมานัตติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินติทุกเขสมโควิสุทธิยา สิบหกอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตทันยะเมธาวีตังคันหยะอปันนกังพะหงเวสนังยันติปปตานิวนานิอาลามนุพุจยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสามุตตมังเนตังสามาคมาสัพพตุขาปุจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆจะสนังคโตจตริอริยสัจจานิสามัญปัญญาปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยตาทังคิกังทุกขูปสามาคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสามุตตมังเอตังสามาคมาสัพพตุขาปุจติ เปียดพัทเทรตคาถาอติตังนันวาขมยะนปฏิกังเขนะคตังสิ่งบุคคลใดไม่คำนวณสิ่งนี้แล้วไม่ความมุ่งหวังสิ่งมาไม่ถึง ยะทันติปะทีนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุปนัญจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปังตังวิถานันรูโพเยบุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันเมื่อแง่มีความเพียรธรรมนั้นได้ผลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นในให้ปลุกโปงเถิดอัจฉิวกิจมาตปังโกชยามรณังสุเวพึงนำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นยังไม่มีกับทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตะมาตันทิตังตังเวปัทเทกระโตติสันโตอาจิกมเนมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลที่มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยกันฉะนี้แล สิบแปดพิณหปัจจเวคณปาฐะชราธรรมุหิชรังอนัตติโตนั้นความแก่เป็นธรรมดาจงพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธรรมุหิพยาธิอนัตติโตนั้นความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธรรมุหิมรณังอนัตติโตนั้นความตายเป็นธรรมดาจงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพหิเมปิหิมนาเปหินานาภโวพินาภโวเราจะเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสโกหิกัมมัทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน แต่มีการเป็นของตนการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกัมมังริสามิกัญญานังวาปาปะกังวาสหายโทวิสามิเราทำกรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทผู้รับในผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตัพพังเราหลายคนเป็นอย่างนี้ทุกวันเถิด สิบเก้ากิวตาอโยชนะคาถาทุกขปตายานิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปสิทธิยาทนังทันตุสัทธายะสีลังรักตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกายังพลังอาถรรตนาเตชนะละขังมทามิสัพพโส ยี่สิบเทวตาปฏินะคาถาหันธรรมยังปฏินะคาถโยพนามาเซ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิกะเลเตหิงตหิงตาธรรมทานเนนะพวันตุปุจิตาโสถิงกนนติถาวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานากาจะพิโกสรามิกาธนปฏิอุปาสกาคามัญญเทสานิคมาจะอิสราสัพปนะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสุเตชะตาอัทโวปาริกานิยานิกังธรรมวรังปฏิตเตสเบปิทุกสัตอรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัทยะจะหิตยะจัมเหระคตุสัทธโมสพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสปาปุณยมะธรรมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดสภาปฏินะคาถาหันธรรมยังปฏินะคารโยพนามาเซ ปุญญสิทธานิกตสะยนัญญานิกตานิเมเตสันตภคิโนโหนตุสตานันตาปะมานกายเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตหโยทิฏฐา เมจายทิฏฐาวะอัญเยมัชตเวโนสตาติทันติโลกสมิงเตภูมาจโยนิกาปเจกจัตโตกลาสังสรันตาภวะพเวยตังเยปฏิหารเมอนุโมทตุเตสยังเยจิมังนปชานุติเทวเตสังนิเวทยุง มยทินะบุญญนังอนุโมทนะเหตุนาสเปสตาสตาหนตุอเวราสุขาชีวิโนเขมบัตทันจะปปนตุเตสสาสิกตังสุภา ขอสังหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงมีผู้มีส่วนบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือส่วนใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลางแรงเดียวกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่เกิดมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์นั้นจงอนุโมทนาเองเถิดสัตว์ใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดความดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานและบารมีแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยและการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งโลกและทางธรรม ขอจงเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและจะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆจงศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญส่งพระเจ้าหายเกิดการสวดมนต์เจริญภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพลบุญเยี่ยมส่วนผู้มีจิตศรัทธาและสวดมนต์เจริญภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยและภัยปวงพ้นความทุกข์กายทุกข์ใจสิ้นประสบความสำเร็จเจริญในที่ในหน้าที่การงานท้าต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยสารสมบัติเรือนสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมเสด็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญด้วยพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวนะสุขภระเทิน ขออนุโมทนาบุญกับโพธิสัตว์ทุกท่านด้วยเทิน